อยากให้พี่ๆร่วมสนุกด้วยกันนะคะก่อนที่เราจะไปสนุกสนานโจ๊ะๆกันไปนะคะ ขยับเข้ามาใกล้ๆได้นะจะได้เห็นกันชัดๆนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะน้องขิมเบญญานะคะน้องเล่นหนังสั้นด้วยนะคะแล้วก็ มีซิงเกิลเรื่อยๆนะคะทางแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะ search ไปว่าขิมเบญญานะคะเจอทุกแพลตฟอร์มแน่นอนทาง Google นะคะต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาด้วยแล้วกันนะคะไปสนุกสนานกันต่อเลยดีกว่านะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะไปจ้ะ ก็คอมันแห้ง ที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่นั้นเขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตา โอ้โห พี่ชายเต้นแบบว่า ก็คอมันแห้ง ที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่นั้นเขาทิ้งไป เสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับกระหายคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วสักแล้วจะเริ่มต้นใหม่ จะเอาไหม จะเอาไหมจะเอามาใหม่แก้วน้ำก็คนมันคอแห้งยกไว้วัยรุ่น ต้อนรับสาวๆเด็กๆด้วยมาจ้าที่รักจ๋าหน้าเวทีแล้วมามามาเฮ้ย น่ารักมาก อ้าวมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว เฮ้ยเฮ้ย โอ้วัยรุ่นสระบุรีหน้าตาดีขนาดนี้เชียว ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่นั้นเขาทิ้งไป เสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับกระหายคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วสักแป๊บจะเริ่มต้นใหม่ จะเอาใหม่ จะเอาใหม่จะเอามาใหม่แก้วน้ำก็คนมันคอแห้งหวังว่าเครื่องดื่มมันแรงพอ ให้มันชะลอความโศกความเศร้า ให้มันบรรเทาความเหงาในใจ ไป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  เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดีแต่ช่วยเห็นใจคนนอนย่ำยี แก้วนี้ สุดท้าย เฮ้ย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 ก็คอมันแห้ง สิคอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับกระหายคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วสักแล้วจะเริ่มต้นใหม่ จะเอาใหม่ จะเอาใหม่จะเอามาใหม่แก้วน้ำก็คนมันคอแห้ง เยอะไว้สาวเยอะไว้ลูก เฮ้ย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  อ่ะต้อนรับสมาชิกใหม่เพิ่มเติมด้วย ก่อนที่เจอน้องแนทนะน้องขิมเบญญาก่อนนะ เออ เย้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  โอ้โห อันนี้มาจากไหนกันเนี่ยที่รัก เหรอ อันนี้จะเลิกจากโรงเรียนมาเลยใช่ไหมเนี่ย